The Legendary Moonlight Sculpture ตอนที่ หนึ่งร้อยแปด โปรแกรมของวีด สิบ วันที่สัญญาไว้ผ่านไปแล้ว และเลเวลของนักดาบทั้งหมดก็เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ แล้ว พวกเขาไม่ได้รับทักษะใดๆเนื่องจากจุดสนใจหลักของการ เพิ่มเลเวลคือการผ่านภารกิจและระดับต่ำสุดที่กลุ่มทำได้ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ระดับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งนักดาบและนักดาบสองอยู่ที่ความแข็งแกร่งของพวกเขาอ่อนแอเกินไปเมื่อเทียบกับยูนิคอร์นและเพกาซัส นี่คือเป้าหมายที่พวกเขาคิดไว้ เนื่องจากงานทั้งหมดที่พวกเขาทำในการล่าโดยไม่หยุดพักเลยสักนาทีเดียว ดูเหมือนว่าจะได้ผล แต่ในกระบวนการนี้จำนวนนักดาบลดลงจำนวน หกสิบ คน ในช่วงเวลาหนึ่งหรือสองคนเสียชีวิตระหว่าง การสู้รบจนเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบสาม คนเท่านั้น ใบหน้าของนักดาบเต็มไปด้วยความอับอาย ขออภัย เพราะเราอาจทำภารกิจไม่ได้ตามที่หวังไว้ นักดาบสองขอโทษอย่างบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจเหมือนลูกผู้ชาย ไม่เป็นไร มันยังโอเคอยู่ มันจะโอเค ไอรีนรีบไปหาฮาวายอง เขา มาแทนที่และใครๆก็สามารถเห็นได้จากไหล่ที่หย่อนยานของเธอ ว่าเธอกำลังโศกเศร้าแค่ไหน ไม่ใช่เรื่องโกหกที่จะพูดระหว่าง เธอกับความภาคภูมิใจในตนเองของนักดาบ เธอจะต้องชนะ อย่างไรก็ตาม ด้วยจำนวนที่ลดลงจากการเริ่มต้นนี้ ความกลัวที่จะไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ จึงส่งผลอย่างมากต่อทุกคน ซายอง ใช่ วีด ฉันจะยอมรับทุกคำตักเตือน ไม่ นั่นเป็นปัญหามากเกินไป มันเป็นสิ่งที่ยากจริง และคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว พูดตรงๆ นี่มันอันตรายเกินไป นี่จะเป็นผลร้ายจริงๆเหรอ คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับภารกิจ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ถูก ไม่เป็นไรจริงๆ ถูกกำหนดไว้แล้วว่าพลังของเราอ่อนแอลงตั้งแต่เริ่มต้น แต่เราจะมีโอกาสรวมพลังกัน ขอบคุณที่ทำให้เราสบายใจ ในภารกิจนี้ถ้ามีอะไรที่คุณถาม ฉันจะตอบตกลงตลอด นักดาบสองให้คำมั่นสัญญาอย่างแน่นอน ถ้ามันอยู่ในอำนาจของเขา ถ้าเขาบอกว่าทำได้ เขาก็จะทำได้อย่างแน่นอน วีดคิด ฉันเดาว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องกินอย่างเต็มที่ นักดาบเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ หากมีวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากพวกเขาได้ มันจะให้ข้อได้เปรียบอย่างมาก แม้แต่กับคนอื่นๆ ถ้าพวกเขาได้เห็นสัตว์ประหลาดมาระยะหนึ่ง พวกเขาจะได้รับความมั่นใจและความกล้าหาญมากพอ เมื่อเวลาผ่านไป และคราวนี้พวกเขาจะทำตามคำสั่งของวีด หลังจากผ่านการต่อสู้มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว คนคนหนึ่งจะแสดงสีหน้าที่แท้จริงออกมาเสมอ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดี การมีผู้เสียชีวิตสูงถึง หกสิบ คนถือว่า ยอดเยี่ยมแล้ว วีดคาดการผลลัพธ์ไว้ในระดับหนึ่งแล้ว เนื่องจากพวกเขาถูกบังคับให้ต้องตามล่าในขณะที่มีเพียงแค่ไอรีนและนักบวชคนเดียว มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีอีกเยอะ เขาเคยพิจารณาว่าอาจมีคนเสียชีวิตจาก หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ถ้ามันเกินจำนวนสูงสุด ความรุนแรงของสิ่งนี้แม้ว่าระดับที่ได้รับมาใหม่ จะเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายอย่างแน่นอน หากไม่มีข้อมูลแม้แต่ชิ้นเดียว การเที่ยวชมพื้นที่ล่าสัตว์ที่ไม่รู้จัก และยกระดับให้อยู่ในระดับนั้นเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำได้ แต่จำนวนคนเพียง หกสิบ คนในการบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดนั้น เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในการที่จะสำเร็จภารกิจ โย่ คุณประเมินผลงานของซายองอย่างไรบ้าง นักดาบได้เรียนรู้วิธีใช้เสียงกระซิบสนทนาอย่างชำนาญ ถ้าบังเอิญมีแฟนที่ส่งข้อความมาหาเขา มันคงแย่มากเมื่อเขาไม่รู้จะตอบกลับยังไง แม้ว่าสิ่งเดียวที่เขาใช้ในการส่งเสียงกระซิบคือการกระซิบขออาหารจากวีเท่านั้น น่าชื่นชมจริงๆ ฉันรู้ว่าพวกเขาทำได้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดนี้ มันเกินความคาดหมายของฉันด้วย นักดาบพอใจและไม่ปิดบัง อาจารย์กำลังเดินเตร็ดเตร่อยู่ในสนามรบซึ่งเป็นผู้นำผู้ฝึกตน จุดประสงค์ของการสืบเสาะอยู่ในมือ แต่ความภักดีระหว่างภราดรภาพนั้นแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป นักดาบสองเป็นประเภทที่ดูแลความเป็นอยู่ของลูกชายของเขา พี่ชายที่ลึกซึ้งและห่วงใยที่รู้วิธีปฏิบัติต่อพี่น้องของเขา นักดาบสามอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย เขารู้วิธีการต่อสู้และสามารถอ่านกระแสของการต่อสู้และตัดสินได้ดี นักดาบประเมินผู้สอนและผู้ฝึกหัดอย่างใกล้ชิด นักดาบสี่มีจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันที่แข็งแกร่ง เขารวดเร็วและจับตัวได้ยาก แม้จะเป็นเรื่องดีแต่สิ่งนี้อาจกลายเป็นความใจร้อนและทำให้เป็นข้อเสียของเขาได้ ฝีมือของนักดาบห้า อาศัยความแข็งแกร่งของเขาดังนั้น เขาจึงขาดความกลมเกลียวของผู้เล่น นักดาบสิบแปด ผู้ฝึกหัดคนนี้แปลกใจ เขามีความสามารถไม่เหมือนเด็กคนอื่นๆ เขาใช้เวลา สิบเจ็ด ปีในห้องโถงขุดเจาะ แม้ว่าทักษะการฟันดาบของเขายังขาดอยู่เล็กน้อย แต่คุณก็สามารถไว้วางใจให้เขาทำผลงานได้ดี ในรอยัลโรดนักดาบนำฝูงชนหลายร้อยคนเข้าสู่สนามรบ เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาไปสำรวจ เขามักจะเฝ้าดูนักเรียนเพื่อประเมินความสามารถและบุคลิกภาพของพวกเขา คนเดียวที่นักดาบไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ก็คือวีด แม้ว่าชื่อเสียงจะมาจากโชค การรักษาไว้ก็ยังเป็นเรื่องยาก นักดาบยังได้รับแจ้งเกี่ยวกับอดีตของวีดและชื่อเสียงของเขา แม้แต่ใน Continental of Magic วีดก็เข้าสู่ดันเจี้ยนที่ยากลำบากซึ่งไม่มีใครกล้าเสี่ยง คนเดียวไม่น้อยและเอาชนะพวกมันได้ เขาไม่ได้สนใจความสนใจของผู้อื่นในขณะที่เขาออก ลำดับในดันเจียนและทำภารกิจอย่างละเอียดถี่ถ้วนและเงียบเชียบ ในเวลานั้นเสน่ห์ของเขาเหลือล้น ประสาทที่เข้มแข็งทะลุทะลวง ความแข็งแกร่งที่แสดงให้เห็นโดยกิล ไม่แม้แต่จะเข้าใกล้จนทำให้เขาละสายตาได้ วีดโดดเดี่ยวแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาทะลวงผ่านดันเจียนที่เป็นไปไม่ได้และได้รับการยกย่องอย่างสูง ทำความสะอาดดันเจียนในขณะที่ทำภารกิจสำเร็จ ได้รับรายงานที่ไม่มีใครเคยเห็น บันทึกก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้รับการแก้ไข ไม่มีดันเจียนใดที่สามารถป้องกันวีดได้ สำหรับคนอื่น ราวกับว่าพวกเขาจงใจที่จะตาย พวกเขาจะพุ่งเข้าสู่การต่อสู้โดยประมาท แต่สำหรับพวกเขาในการเติบโตแต่ละครั้ง ความกลัวต่อความตายและการสูญเสียชื่อเสียงก็เพิ่มขึ้น ในความท้าทายอย่างต่อเนื่อง ใน Continental of Magic ชื่อเสียงของเขาก็สมบูรณ์เช่นกัน จากนั้นทุกคนที่รู้จักชื่อวีดก็พูดอย่างพร้อมเพรียงกัน ทวีปแห่งเวทมนต์ จอห์นชินวีดผู้ไร้เทียมทาน ช่วงเวลาหนึ่งของสิ่งนี้คือตอนที่วีดกำลังขี่ม้าผ่านที่ราบ มีฝูงชนหลายพันคนอยู่ที่นั่น ขณะที่กิลด์ที่เป็นเอกภาพกำลังทำสงคราม เพื่อพยายามครอบครองอาณาจักร แต่ด้วยการปรากฏตัวของวีดที่ควบม้าของเขาผ่านพวกเขาทุกคนจึงยอมจำนนต่อตนเอง ในขณะที่พวกเขาพยายามที่จะไม่เสือกในสายตาของวีด พวกเขาก็ยอมจำนนเพื่อที่จะไม่กีดขวางทางของเขา เหตุการณ์ประเภทนี้เป็นเพียงหนึ่งในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มากมายที่แสดงให้เห็นว่าจอห์นชินวีดผู้เดียวดาย เขาสั่นคลอนหัวใจกันทุกคนในขณะที่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาลดลง แต่ไม่ใช่แค่คอมเท่านั้นที่เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว รอยัลโรดก็ด้วย ศาสตร์แห่งดาบ เขาเรียนรู้พื้นฐานของศิลปะอย่างถี่ถ้วนในเวลาเพียงหนึ่งปีในโดจัน ดังนั้นในรอยัลโรดเขาสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ที่นี่ เนื่องจากที่นี่มีทักษะและค่าสถานะเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ร่างกายของตนได้โดยไม่ต้องมีความเข้าใจขั้นสูงสุดของศิลปะ เชิงรุกและปรับตัวได้ เขาระบุจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว และใช้มันเพื่อลดความยากลำบากในการต่อสู้ จากสิ่งที่ฉันเห็นในโดจัน ฉันไม่แปลกใจเลยที่เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเขี้ยวแบบนี้ ทุกวันนี้คุณไม่สามารถหาความแข็งแกร่งแบบนั้นได้ง่ายๆ เจตจำนงที่จะอยู่รอดได้ทุกที่ ไม่ใช่แค่เจตจำนงที่จะแข็งแกร่ง ถ้านักดาบใช้พลังอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ของ Royal Road มันจะง่ายเกินไป เขาจึงไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เขาเพียงแค่ยื่นจมูกชนกับสัตว์ประหลาดและกำจัดพวกมัน ในที่ซึ่งมองเห็นได้เพียงหางของมัน ดาบเองก็มองไม่เห็นด้วยตาของมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งถึงขาด ซึ่งถืออาวุธหนัก เพื่อที่จะล่ามอนสเตอร์เหล่านี้ เราจะต้องมีประสบการณ์และความสามารถอย่างมาก สิ่งที่วีดปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น ความโน้มเอียงที่คนนอกมองไม่เห็นคือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ และลักษณะการแข่งขัน เขาไม่มีความกลัวกับสัตว์ประหลาด วงเวียนที่เขาเห็นคือพวกมันประกอบด้วยคะแนนประสบการณ์และไอเทม วีดก็เหมือนกับวีดจริงๆ เติบโตแข็งแกร่งขึ้นเพื่อเป็นหนทางรอดในทุกสถานการณ์ เขาถูกมองว่าเป็นคนดังอยู่แล้ว เนื่องจากการออกอากาศของเขาทำให้ผู้ชมคลั่งไคล้ โดยปกติแล้วผ่านการออกอากาศทั่วไปพวกเขาไม่ได้ทำให้หน้าอกของผู้คนเร่าร้อนในระดับใด ความหวังความกล้าหาญการต่อสู้และการยืนหยัด ผู้คนต่างตื่นเต้นกับทุกย่างก้าวของวีด นักดาบต้องการเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของวีดจริงๆ ใน เค เอ็ม ซี Media มีทีมออกอากาศ สาม ทีมที่ถูกระงับ การสอบเทียบอะคูสติกใกล้เสร็จแล้วทำเพลงประกอบให้เข้ากับบุคลิกของนักแสดงแต่ละคน ใครจะเป็นพิธีกร มันควรจะเป็นชินเฮมินไม่ใช่เหรอ อย่าแม้แต่จะฝันไป เธอคือหนึ่งในนักผจญภัยหลักของเรื่องนี้ ตารางงานของแบชอนฮิลว่างเปล่า งั้นก็จัดการเลย ทีมงานออกอากาศต้องเตรียมการอย่างเร่งด่วน พวกเขาวางรากฐานด้วยการเตรียมการอย่างสมบูรณ์ เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างภาพยนตร์ที่มีเรื่องราวของตัวเอง ซึ่งเหนือกว่าวิดีโอธรรมดาธรรมดา เรื่องราวมหากาพย์หกชั่วโมงสุดระทึก พวกเขาตัดให้มากที่สุดเพื่อลดวิดีโอให้เหลือ หก ชั่วโมงสำหรับการออกอากาศ แต่นี่เป็นเพียงภาพที่ได้รับในปัจจุบันเท่านั้น โดยภารกิจที่กำลังดำเนินอยู่ มันก็จะยาวนานขึ้นมาก เจ้าหน้าที่แสดงความไม่พอใจ เราตัดออกไม่ได้แล้ว เป็นการแจ้งข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโทเดียมให้ผู้ชมทราบ มุมมองของภูมิประเทศ เควสบางส่วนที่ได้รับในตอนเริ่มต้นที่ไม่จำเป็นสำหรับผู้ชมถูกตัดออก ผู้อำนวยการคลังตัดสินใจแล้ว หากเราสามารถทำได้ เราจะพยายามเจรจากับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ เขาขึ้นไปหาผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ เมื่อทราบสถานการณ์แล้ว ผู้จัดการจึงเสนอวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ เนื่องจากมันเยอะ เราจึงจัดมันเป็นรายการปกติได้ คุณสามารถออกอากาศเนื้อหาได้สัปดาห์ละครั้งในวันเสาร์ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ เราสามารถเปลี่ยนฟุตเทจที่มีอยู่ของการผจญภัยของวีดเป็นรายการตามกำหนดการปกติได้ ฟังดูดีไม่ใช่เหรอ คำพูดของคุณฟังดูเข้าท่าแต่การเดินทางของโทเดียมและจำนวน quest นั้นมากเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ และยากที่จะจัดให้เข้ากับโปรแกรมพิเศษ ดังนั้นเขาจึงคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับการทำให้เป็นรายการปกติ การคลังสั่งพนักงาน ทีมออกอากาศกำจัดสถานการณ์ใดก็ตามที่เราสร้างขึ้นมา และโปรดติดต่อคุณเบซอนฮุย ใช่เข้าใจแล้วฉันจะพูดอะไรดี บอกเขาว่าเราไม่ต้องการ host ใช่ เราตัดสินใจเปลี่ยนรายการนี้เป็นรายการผจญภัยที่ฉายเป็นระยะระยะ ทิ้งเรื่องราวที่สร้างขึ้นและแสดงการผจญภัยตามที่เป็นอยู่ โดยไม่ต้องแสดงข้อมูลก่อนหน้ามากนัก เพียงแค่ให้ผู้ชมได้เห็นวิดีโอเป็นการตัดสินใจที่เลือกทุกอย่างเป็นส่วนตัว ทุกสิ่งที่เราเห็นและได้ยินจะแสดงให้ผู้ชมเห็นและให้พวกเขาตัดสินใจ ภาพและเสียงต้องอยู่ในระดับสูงสุด และห้ามเปิดเผยเนื้อหาใดๆ เกี่ยวกับการผจญภัย รายการออกอากาศที่เตรียมไว้คือการปกปิดทุกอย่าง แม้แต่ความจริงที่ว่ามันคือการผจญภัยของวีดก็ถูกปกปิด ว่าแต่โปรแกรมชื่ออะไรเหรอ ฮะ เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่จัดขึ้นใหม่ เราควรตั้งชื่อใหม่ให้กับโปรแกรมนี้ อืม แล้วการผจญภัยในโทเดียมล่ะ ฉันคิดว่าน่าเป็นคำอธิบายมากเกินไป ถ้าอย่างนั้นการผจญภัยนองเลือด นั่นสมเหตุสมผลแล้ว เพราะเลือดสามารถเป็นสัญลักษณ์ของแวมไพร์ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นความโหดร้ายเกินไปหน่อย และเนื่องจากนี่คือการผจญภัยของวีด ดูเหมือนว่าเขาจะทิ้งเขาไว้ข้างสนาม อ่า จุดนั้นด้วยเหรอ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าชื่อเรื่องสามารถกำหนดทิศทางขึ้นและลงของโปรแกรมได้ ผู้อำนวยการคลังและผู้ใต้บังคับบัญชาถกเถียงกันเกี่ยวกับชื่อที่แนะนำหลายร้อยรายการ หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ใจของผู้อำนวยการคลังก็สว่างวาบ วีด หืม ไปกันเถอะกับชื่อวีด แม้ว่าเราจะเรียกมันว่าวีด แต่คนส่วนใหญ่ก็เพียงแค่ไต่ตองชื่อเรื่องและดาวเท่านั้น ดังนั้นมันก็โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เหมือนกับการเปิดโปงความจริงที่ว่านั่นคือจอห์นชินวีด อ่า นั่นคือแจ็คพอต เราเพียงแค่แนะนำมันมากกว่าที่จะแสดงให้เห็นตามธรรมชาติในเนื้อหาที่ออกอากาศ ผู้อำนวยการคลังและสมาชิก คณะกรรมการแลกเปลี่ยนรอยยิ้มที่ร้ายกาจ ชื่อรายการใหม่เป็นระยะของ เค เอ็ม ซี Media ที่แนะนำตัวเอกคือ จอห์นชินวีด ไม่จำเป็นต้องพูดว่าความตกใจจะท่วมท้นหากเป็นเรื่องจริง ดังนั้นรายการวีดจึงออกอากาศครั้งแรกในวันเสาร์ มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่พวกเขาถูกทิ้งบนดินแดนแห่งแวมไพร์จนถึงฉากช่วยเหลือของราชินีแวมไพร์ เรตติ้งเฉลี่ยตอนแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ย สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทผู้ออกอากาศเกมรายอื่น ถือว่าต่ำเกินไปในช่วงเริ่มต้นของการออกอากาศ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ